โอ้
Wow. Wow. Tutup.
ตุ๊ตุ๊
Sup
อืม
Tata.
อืม อ๋อ เมืองเยือนช้อปปิ้งนะคะ ในเมืองเยือนช้อปปิ้ง
Oi, titta. Wow. Hello. Ada. Hello, Krabba.
ฮัลโหล
Hey, Krabba.
ร้านค้าเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ
Hello, Krabba.
สต็อกโฮล์มเปิด สิบโมงเช้า ถ้าเป็นร้านค้านะคะ
Krabba.
นี่ยังไม่เปิดเลย
Följer med mig. Krabba, krabba. I. Nej, jag, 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 jag vill hugga i. Aj.
อ่าบางร้านก็เปิดนะคะ ร้านดอกไม้เปิดแล้วนะคะ
Vi snackar med Krabba, ta mig. Ta mig, Krabba.
อันนี้เป็นฮูแบรสทอเรียตนะคะ
Yippee!
ยิปปี้
Yippee! Yippee! My God, teater.
Hej. เอาน้องจะแก้ไอายแล้วบัดนี้ ก็ร้านโอเลียนนะคะ อืม
Hej!
อืม Hej.
Den här presenten den har vi köpt till mamma.
อันนี้จะ present till mamma.
Ja.
<laughs> เด็กๆ อ๋อ ซื้อของให้แม่ด้วยว่าสั่นซื้อให้แม่กับลูกกันละค่ะ มาโอเลี้ยงอืม
Men det här är inte från sju år. Jag önskar mig sån.
อืม Påsen. Ja.
Gamla god. Gamla god.
Ja.
Gamla god. Gamla god.
นี่โรงแรมแม่ต่ายอยู่นะคะ ติดแม่น้ำเลยนี่ค่ะ สี่ดาว ถือว่าโอเคนะคะ ชอบมาก จะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเช็คเอาท์ก่อนนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นในเมืองกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Hej.
ให้ดู
Hej då.
นี่นะ
Hej då. Hej då.
ให้ดู
Hej då hotellet.
อื
Vi
ม
Hej då rum
ses.
etthundratjugotvå.
Hej då hotellet.
Hej då rummet.
Vi ses nästa gång.
Vi ses nästa gång.
ให้ดู ให้ดู
Hej då.
Hej då.
อืม